คำที่หนึ่ง โรงงาน คำที่สอง วันเกิด คำที่สาม หม้อแกง คำที่สี่ เพื่อนบ้าน คำที่ห้า น้ำอัดลม คำที่หก น้ำเย็น คำที่เจ็ด นักกีฬา คำที่แปด ยางพารา คำที่เก้า พื้นดิน คำที่สิบ พูดคุย